เขาถามว่าทำไมชอบมีหมอน กำแพงเมืองจีนแท้
ไม่อยาก
ไม่อยากเจอหน้าเหมือนกัน
ไม่อยากเจอหน้า
ฉันก็ไม่อยากเจอหน้าเหมือนกันค่ะ
ไม่อยากเจอหน้าจ้า
ก็เหมือนกันค่ะกั้นไปเลยสิ
ไม่อยากเห็นหน้าจ้า
ฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าเธอเหมือนกัน อย่าคิดว่าคนอื่นเขาอยากเห็นหน้าเจ้าของของก็ไม่อยากเห็นหน้าก็ไม่อยากคนอื่นก็ไม่อยากเห็นหน้าเจ้าของคือกัน นี่ สูงบ่
จ้า เอาม่านมาทำเอาทำแบบม่านก็ดีนะฉันว่านะ
ทำยังไง ม่านโรงพยาบาลเหรอ
ทำ ทำม่านแบบรูดกั้นเลยตรงเนี้ย
อืม
อืม
ฉันว่าการแยกห้องกันแยกบ้านกันง่ายกว่า
ไม่ไม่เอาเป็นม่านแหละ
เนี่ยหนึ่งจุดสี่ร้อยแล้วลวง
ทำม่าน มีอัน ผู้ใดมีอันสร้างมีหยังกันส่งคอนแทคให้เด้อครับเสียนอยากได้อันเล่าเล่ารูดตรงเนี้ยเฮ็ดม่านกั้นไปเลยจังซี่
มันคือบอกกูซาจ้ะ กูสิได้บอกสถาปนิกเขาเห็นเห็นแต่ที่แรก
อืม
ขันมึงคมมึงขมมึงคืนไปไหนมันคือบอกกูซาแท้
เฮ็ดม่านกั้นไปเลยจบจบ
จบอยู่แล้วกูเป็นใจใจอยู่แล้ว
กั้นไปเลยจ้า
เริ่มแล้วละบาดนี้บ่ได้เริ่มพี่น้องมันบ่มีหยังดอก บ่แยกห้องแยกหยังนั่นล่ะ เอามันยังสี่ล่ะ
ปกติเธอกับบ่ได้มานอนบ้านอยู่บ่แม่นบ่เธอ
ก็บ่นอน
บ่ต้องแยกดอกเอาสิ บ่ต้องแยกดอกพี่น้อง ปกตินั่งกับบ่ บ่มานอนบ้านอยู่แล้วนั่งก็สิมา ตีสามตีสี่หกโมงสิ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปแยกจ้า
หกโมงกูวันปิดวงค่ะกูนอนอยู่ข้างล่างค่ะกูเมามากค่ะ
ไม่ต้องไปแยกจ้าเพราะว่าปกติก็ไม่มานอนบ้านอยู่แล้วจ้าไม่เห็นหน้ากันอยู่แล้วจ้า
อืม
แค่ทำราว ทำราวเหมือนโรงพยาบาลเลยรูดแบบเป็นห้องส่วนตัวไปเลย
แม่หน่องมาเบิงว่าสวัสดีลูกชายทั้งสองสวัสดีเล่า
สวัสดีครับแม่
แล้วสิล่อใส่เธอไปไล่ขายคอนโดกับอัน
มา
กับอันปลาหมึกกับเจ้าบองคือฉัน
บ่ได้พาพ่อแม่เลย อยากไปหาอยู่ที่แม่
บ้านสวนแกว่าให้หมอมาทำคลิปหน่อยมันมีธงไฮธงหน้า
มองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
มันเอ้ามันไม่มีอันนี้แหม
เอาแว่นตาให้หน่อย อุ้ย sorry ครับ ขอโทษครับทุกคน พลิกกลับตั้งแต่กัน
ใส่ ออกมาเร็วๆ
พลิกกลับยังไง
มือถือ หนึ่งจุดเจ็ดแล้วขอโทษครับพี่น้องมัน error แม่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาแฟตก้อนหนากูนั่นแหละ อืม
ผู้ใดมี contact อันสร้างเฮ็ดอัน เฮ็ดอันม่านกั้น ส่งให้ในเด้อครับส่ง คันไผอันเป็นหมู่หมอเป็นเฟซนี่เป็นเป็นเพื่อนในเฟซส่ง contact ให้หน่อยนะเพราะว่า อยากทำราวกั้นเลย จบจบ เจ็บ ไม่ใช่สิ เจ็บแต่จบเนาะจบไปเลยจ้ะ
เบนซ์บวชพรุ่งนี้ไม่ได้ไปนะครับ
ส่ง contact ให้ในเด้อครับอันนี้บ่
หนึ่งจุดแปดแล้ว
ซีเรียสนะนี่เอา บ่เรื่องจริงเด้นี่บ่เห็นคอมเมนต์เลย อันเนี้ย
ก็บอกแล้วเธอต้องอ่านในโทรศัพท์เธอ
อันนี้เนี่ยอยากได้มากๆจะได้ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมาเอาหมอนมากงมากันจังสิไหม เนาะ
ปกติก็ไม่ได้ปกติเราก็แยกบ้านกันอยู่แล้วค่ะ
เออ ปกติก็ไม่ค่อยเห็นหน้ากันอยู่แล้ว
อืม
ไม่เห็นหน้ากันมา หลายหลายมือเติบว่าเป็น สองอาทิตย์หรอบอกพี่น้อง สองอาทิตย์แล้วไว้เห็นหน้า
ไม่น่ากลัวจนเรามึงเลยถามหาโรงพยาบาลจิตเวชพุ่นลามึงคิดว่ากูลา
ไม่ได้เกี่ยว
ฮ่าจิตเวชอะไร
จิตเวชไม่ได้เกี่ยว โอเคมึงก็มีส่วนในนั้นเพราะว่า มันหลายเรื่องนะครับ เอออยู่กับคนประสาทแล้วก็จะกลายเป็นประสาทไปด้วยนะครับ
เอา มึงว่าเป็นซึมเศร้ามึงเป็นประสาทดีแล้วซึมเศร้าน่ะขาโตตายประสาทยังว่ามียารักษากินแล้วขึ้นขึ้นลงลง
อืม
มึงมึงสมัยแล้ว เอ้ย
โรงพยาบาลจิตเวชใกล้ฉัน ศรีธัญญาใกล้ฉัน
เธอก็เอิ้นแม่น้องไปน้ำซุมือนี่ เราก็สิเราเรายุ่มกูแล้วก็สิเป็นแล้วแม่น้องซุมือนี่
เออผู้ใดอยู่ใกล้เธอก็สิเป็นประสาทมาแหละเธอเธอเป็นมัน มันนั่น ไบโพล่าเนาะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายย่ำดีก็ดีใจหายย่ำร้ายก็อัน เวลาประสาทนั่งขึ้นนั่งก็สิ นั่งสิวีนเวียงไปทั่วไปทีบนะ
เอามานี่ อ้าพี่น้องมันว่าข่อยคักแท้ เอาโทรศัพท์กูไปโทรศัพท์ฉันไปว่าไปว่าไปด่าข่อยคักแท้ ว่าข่อยเป็นไบโพล่าว่าข่อยเป็นประสาท
เอานั่งไปปัวในเด้อ
วาสนา วาสนามึงดีสังไหนมึงได้อยู่น้ำกูนี่กูสิบอกมึงให้
วาสนาฉันหรือวาสนาเธอ
วาสนา เธอนั่นล่ะ
ฉันว่าวาสนาเธอมากกว่าดิเดฉัน
ปิดวงกันนี้กับก่อน เอฟ ซี เขาถ่าท้ายรูปถ่ายศิลปินถ่าเอิญขึ้น เวทอกเวที
มึงให้คนไปตามกูจ้า
ใครคะ
พวกอีฟ้าอีน้ำหวานไปตามกู
เฮ้ยฉันไม่เคยให้ไปตาม
มึงให้เขาไปตามกูบอกว่าพรุ่งนี้ผ่าตัด
สาบาน เอ้า มึงกับพาอีหลีบ่บ่พามึงกับยูที่ละ
มึงสาบานบ่
ไม่ให้ไปตามกับฉันแค่บอกค่ะ
<laughs> ยอมรับมาแล้ว
กูไม่ได้บอกค่ะ
ยอม
เขาแค่เตือนสติค่ะ
เห็นฉันอันเฟี้ยเด็กหน่อยเด็กหน่อยมาเฟี้ยฉันอยู่กับ
มึงเอา
พี่น้องสิบอกอันนี้เด้อความจริงคือ
สะอ้อนเจ้าของ
ไม่ใช่ค่ะ เด็กน้อยมาเฟียฉันแล้ว
เออมึงงาม
เด็กน้อยมาเฟียฉันเด็กน้อยอยากกินฉัน
เออ
ฉันก็ไม่ได้อยากกินอะไรหรอกฉันก็ ก็เล่นไปตามบทบาทเนาะให้มันสมบทบาทเนาะ
เออ
เออวันนี้นั่งนั่งทรงพนักงานมาก
ไม่มีค่ะ
ตอนแรก
มึงสาบานไหม
สาบาน
ใครตาย
ให้มึงตายกูตาย
มึงตายค่ะ
ให้กูตายก็ได้
กูไม่เคยไปส่งไปบอกค่ะ
ตอนแรกส่งอีอีหวานมาจ้าบอกว่าคุณหมอพรุ่งนี้มีผ่าตัดนะคะนั่นนี่นู่น
กูไม่เคยบอกอีหวานมันไปเอง
บา บานี่
กูจะไปสอนในหนัง
หมอก็ว่าขอต่อรองเป็นอันตีสามเลยบอ บานี่ตีสาม ส่งอีฝ่ายมาบอกอีฝ่าย
กูส่งไปอย่างอีฝ่าย
อีมันชื่ออะไรนะ
อีฝ่าย
ส่งอีฝ่ายมาอีฝ่ายมายืนค้ำแอลแล้วกับคุณหมอ คุณหมอมืออื่นมีผ่าตัดดิค่ะจังใส่นั่นสิมายืนทรงหนากูจังสิ
อันนี้ฉันบอกเลยไม่ฉันไม่เคยบอกใครสักคนเลยเพราะฉันแบบ ไปอยู่หลังเฮเวทีพุ่น
ไม่จ้ะเธอบอกว่าไปบอกหมอว่ามีผ่าตัดนั่นนี่นู่นเห็นฉันนั่น
กูบอกมึงเตือนในมึงจะที่แรกอยู่ซื้ออีคุ้ย
เห็นเด็กน้อยมาเฟี้ยฉันกะสิ
เออมึงงามมึงก็กูสอนมึงสมมุติกูก็ไปโทรหามึงจะเชียร์
กะสิหึงกะสิหวงกะสิจังสันจังสี่บาดนี้มายืนจ้องหน้ากูอยู่บาดนี้ไผ โอ๊ย
กูยืนจ้องหามึงตอนไหน
กูว่า
กูยืนจ้องหามึงตอนไหน
ลูกสมุนมึงอะล่ะที่มึงส่งมาน่ะ
ลูกสมุนมึง
ลูกสมุนมึงมึงส่งมา
ลูกสมุน
สอดแนม เห็นกูอันเห็นอันเมื่อนั้นฉันก็สิสวยแน่จักน้อยเพิ่นก็สิอัน เพิ่นก็สิว่า
เอ้ย มึงไปไหนในกล่องมึงเลยกูไม่เคยคิดกูว่าเคยกูทำเวทีกูนะอีเป็ด
แล้วว่าเออเกือบเกือบได้เกิดแล้วแต่ว่าถือคุ้มกำเนิดก่อนแม่ เกือบได้เกิดวันนั้นได้เกิดแน่ๆเนี่ยถ้าอีกนิดนึงน่ะได้เกิดเลย
มันก็เลยเกิดสุขคนหลักกับมันสิอยากเกิดนะหมอลำ เออ อีผีไล่เลียนมึง
จะเลยรำคาญก็เลยอัน โอ้ยกูกลับก็ได้ ก็เลยกลับก่อน แต่ว่านางกลับประมาณ น่าจะเจ็ดโมงเช้านี่แหละ
มึงเห็นที่ว่าวิทย์อันเก็บอันละอันขายก๋วยเตี๋ยวแล้วไปจ้างกันมากิรพันธ์กับบักอาร์ตกับอันบักกองร้องเพลงบุญคุณเอวร้อยเห็นว่าในคลิป
สรุปว่าเธอยอมรับบอว่าเธออันส่งพนักงานไปอัน
กูไม่เคยบอกเขาโอ้ยสัตว์นั้น
ยอมรับบอมึงเมื่อกี้มึงบอกเอง
ฉันไม่ยอมรับฉันไม่เคยพูดฉันแค่บอกว่าหวานอย่าลืมบอกคุณหมอนะคุณหมอมีผ่าตัดแล้วกูก็ย่างหนีกูไม่ได้สนใจมึงเลย
เออนั่นแหละก็ความหมายเดียวกันนั่นล่ะก็ยอมรับแน่
ก็หมายเดียวกันนี้
ยอมรับแน่หญิงอย่าว่าอันอย่าอัน อย่าอัน
เศร้า
อย่าอัน อันนี้หลายถอนก็ยอมรับยอมหยังแน่
กูสิยอมอีอย่างไม่ได้เป็นอย่างไม่ได้บอกเด้มันเป็นประสาท มึงน่ะเป็นประสาทมึงน่ะต้องไปหาหมอไปรับยามึงอย่าว่าพูดเป็นไบโพล่ามึงอ่ะล่ะเป็นประสาทกูบอกมึงเลย
ไม่ค่ะ ฉันอยู่กับเธอฉันก็จะเป็นประสาทไปด้วย
มึงเมียกับเมียหนองก็เป็นประสาท
มึงลองถามคนรอบตัวมึงนะว่าคนรอบตัวมึงอ่ะ
ไม่มีใครเป็นประสาททุกคนเป็นคนอารมณ์ดีหมด
ที่อยู่ใกล้มึงเนี่ยเขาจะเป็นประสาทตามด้วยโดยเฉพาะ แม่ใหญ่แมว แม่ใหญ่แมวอีแมทธิวเอยแม่ใหญ่แมวอีมอสอี สุผูสุคนนั่นล่ะที่อยู่ไกลนั่งนี่
ซุ่มนี่เขารับยาเป็นปกติ
เตรียมตัวรับยาเลยจ้ะโรงพยาบาลจิตเวชใกล้ฉันจ้ะ ใครอยู่กับนางได้เนี่ยคือต้องเก่งพอสมควรนะต้องรองรับอารมณ์นางเนี่ย ความจิตเวชของนางเนี่ยความเป็นไบโพล่าความเป็นประสาทของนางเนี่ย เอาว่ามาเถียงมา
มึงนั่นแหม่
เถียงมา
ป้าเธอบอกลูกสมุนเธอใช่ป่ะเธอบอกลูกสมุน
ลูกกระจอกมึงน่ะที่มึงส่งมาน่ะ
กูไม่เคยบอกเขาไปไอ้สังสังเวชมึงเลย
ไม่ค่ะมายืนเฝ้ายืนคุมกูเลยจ้าบอก กสิเห็นนั่น
บ่ได้หรอกครับมึงเศร้าดาแล้วปวดหัวกับนางเห็นนางบอกว่าบอกไปโหลดอยากพูดอะไรพูดไปเลยจ้ะมึงไปกับเพื่อนกับเธอมึงจ้ะมึงอยากมึงต้องมาพูดจ้ะมึงอยู่กับเพื่อนกับเธอมึงพวกมึงก็อย่างนี้อยู่แล้วจ้ะ ไม่ได้เงิน
ฉันไปมวนไปหยังแม่ฉันไม่ได้เป็นนางองค์นางหยังอยู่แม่เธอ
เออยางอ่อนมึงก็เพื่อนกับเธอมึงอะน่ะ เอ้ย
ฉันไม่ได้ออกจากร้านหมอลำฉันไม่ได้ออกจาก
เอ้ ย
ฉันไม่ได้ออกจากจุดศูนย์กลางที่มีคนอยู่เลยจ้ะไม่ได้เข้าป่าเข้าอะไรจ้ะไปเช็คกล้องได้เลยจ้ะ
มุดเจ้าคือว่าหลับบนน้องข่อยถามเนี่ยสิโล่งเอาเด้อบัดนี้
ไปเช็ค
บ่บ่เขาหูแล้ว
ไปเช็คกล้องเลยใครมีกล้องมีอะไร
กล้องอะไรจะไม่มีใครก็สนใจเธอขนาดนั้นเธอจะบอกว่าฉันเป็นคนบอกพนักงานไปตามเธอกูแค่บอกว่าอย่าลืมบอกคุณหมอนะหวานว่าหมอมีผ่าตัดพรุ่งนี้ซ้ำเนี่ยก็คือแล้ว
เอออันนี้ละ อันนี้ก็คือตามมันละ อันนี้ก็คือ
ตามเอียงกูบอกแล้วทุ่มมึงเหมือนกูศูนย์
ไม่จ้า มาเดินมาตั้งสามรอบสี่รอบจ้าพนักงาน
โง่
พนักงาน มึงอ่ะ
กูอยากตายด้วยเนาะ
ลูกสมุนมึงอ่ะ แก่งสาวว่าสาวหวานนี่ล่ะ เกษียณ เกษีย่านฉัน ย่านฉันเขาป้าเขายังติคือจังได
อาสมุนี่มึงบอกเขาปลามึงก็ซื้อกินอยู่แล้วกูจะไปญาติเฮ็ดหยัง กูบ่เคยไปสนใจมึงกูบ่เคยโทรถามกูบ่เคยโทรนำ
ไม่มีจ้ะ เขามาหาพยูนเพราะความสวย พยูนสวยค่ะเขามาหาพยูนเพราะความสวยจ้ะ
โอ้ยอี อีด่าล่าไง เอ้ยว่าอันกูบอกลูกกับสมุนกูไปตามมันนะมึงฝันเอาโลด กูไปพัดเข่ากินอยู่หลังเวทีมึงกูหิวเข่าว่ะสิ ธุระ
อืม เธอก็บอกมันไปตามจริงนั่นแหละ
กูไม่บอกตามตัวไหนโอ้มึงคือเป็นคนขอใจทำไมเขา
หมอมีผ่าตัดนะหมอมีผ่าตัดนะอืม
เขามาเตือนสติบดีเดี๋ยวตีกูถามเนี่ย
ไม่ต้องมาเตือนฉันจ้ะฉันรู้เวลาทำงานฉันมีความรับผิดชอบฉันตื่นตั้งแต่แปดโมงจ้ะฉันไปถึงคลินิกเก้าโมงจ้ะ ไม่ต้องห่วงกูดอกเรื่องเหตุงานกูเป๊ะอยู่แล้ว เขา เขาไปอัน ไปสีแดงต้องเหตุงานได้
เนี่ย
ไม่มีอะไรฉันคุยกับ เอฟ ซี ฉัน
เอฟ ซี อย่างนี้เฟซกู
เอาเขามาเบิ่งฉันไหม มันคืออะไรผู้เดียวขัน
อะไรมึงก็ไม่ได้เครื่องมึงก็มาสั่น
ไม่คนเขามาดูฉันไม่ได้มาดูเธอจ้ะ
โอ้
เธออย่าสำคัญตัวเองผิดขนาดนั้น
เฟซกูเขามาดูมึง
เฟซมึงก็ช่างแต่เขามาดูกู
เอามากูเอามาให้กูบอกคือเขามากูคือเก่า
เอาขันยอดว่าตกสลับ ออกจาก
<laughs>
ออกจากไลฟ์นางเลยนะถ้านางไลฟ์คนเดียวนะ
อีด่าล่าไง พี่น้อง เออเขามาดูฉันมันนะเขาฉันเป็นดาราเอาความมันโหนกมันยังมาว่าฉันอันใส่คนไปตามฉันไม่เคยใช้ใครไปตามค่ะอย่ามาพูดแบบนี้นะคะฉันใหม่นะคะ ทีมคุณหมอมักบอกนวดโวยวายหมอพะนะ ไม่ได้โวยวายพี่น้องวิคอมเมนต์ขึ้นแล้ว ไม่ได้ยินเอ้า ได้ยินไหมครับฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับเมื่อไปปิดไมค์ที ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ตอบกันเนี้ยพี่น้อง คอมเมนต์กับทุกอย่างเรียกว่าขืนว่าอย่าง ไล่หมดบ่นี่ได้ยินค่ะ คุณหมอเลิศค่ะพะนะ ยังสิติชัยสิมาหอมแก้มกันอีหยังมาหอมแก้มบ่มีหอมไม่หางดอก
เศร้า
เศร้า บอกไม่กันดู
เศร้าหอมแก้มหอมยังเศร้าเลยบ่ต้องมา บ่ต้องมานี่
บ่ต้องมาแต่ง
แมนบ่ต้องมาแต่งเลย
เออบ่แต่งจะมาหาแต่งเธอบอกว่าฉันไร ฉันไร บ่มีบ่มีเธออยากจะตกกันบ่ ดูค่ะ
งั้นก็ไลฟ์ไปคนเดียวเลยจ้ะฉันไม่คุยกับเธอ
พี่น้องไปอยากหัวป้าบ้าข่อยว่าส่งลูกกระจอกไปหน่อยข่อยว่าสูงแค่
นี่กระจอกมันเยอะมาก
เธอส่งสมุนแสดงว่าเธอส่งสมุน
มีทั้งสาขาอุบลสาขาขอนแก่น
ฉันไม่เคยพูด
สาขากรุงเทพ
ฉันไม่เคยพูดฉันไม่เคยบอกให้เขาไปตามเธอจะไปตามเธอทำไมสมมติฉันก็ไปหนาเธออยู่แล้วเธอเสียฉันไปตามเห็นอย่างเธอเป็นอย่าเป็นประสาทพุ่น
ว่าเห็นตัวกูอยู่บ้านมึงอยู่อันป้าใดแกใดกูสิหูนะมึงติ ไปแห่เฮียนอ้อมโลกอยู่ไปสิหูนะมึง
โอ้แค่เข้ามาคำจ่ามึงนี่เนาะบอกเพิ่นบอกว่ามวนกับพี่น้องเอ้ยขอจะไปอาบน้ำนอนหน่อยเด้อ นี่บรรยากาศเดิมเดิม เดิมเดิม มึงบอกเขาเอาหาซางแล้ว
หาสร้างให้เด้อ
หาคลิปคลิปนี่
หาสร้างให้เลยอันนี้ซีเรียสจริงจัง หาสร้างให้นะครับขอลองละ
อืม
เดี๋ยวสิเทียพอแล้วแล้ว
ประกาศคือว่าประกาศเลย
ถ้าเสร็จแล้วจะ
ไม่เฟเทอร์น่ะ
จะถ่ายรูปให้ดูนะครับจะไลฟ์สดให้ดูเลย หูดม่านให้เบิ้งหุ่นละพี่น้อง
ดีนะความคิดดีนะ
เออ
เออหาสร้างมาพี่น้องเพอเสียอัน เฮ็ดม่านขังเทิงกันการสิบ่มีอันนี้แล้วสิบ่มีอันกำแพงเมืองจีนแล้ว สิมีกำแพงเมืองจีนสิกันเลย นั่งเอาอีหลีเลยพี่น้องโอเคสำนีล่ะเดี๋ยวอาบน้ำนอนแล้วมืออื่นอ่ะมีแข่งแบบสองมือพี่น้อง บ๊ายบาย ย่านุหน้าแหล่ เจอฉันแน่ แล้วสิพานนางเอกหน่อยสองคนมามางหนาเด้อ
อืม
ของอันบอสนกบอสนูน่ะ ก็เรียกว่าคือว่ามางหนาเจ้าของก้อนแม่เอ้ยหน้าแม่เป็นตะน้ำหน้าแม่เป็นตะมางก็
ของบอสโนดหนาก็ดี
บอแมนบอสบอสไอ
นกพงศกร
เสียงมีหกเออมีสองคนมีบอลนกบอลนูบอลนูนี่เราสิหนาเทาๆหนาแลๆดอก หนาเราบ่ค่อยถือโบท็อกฉีดให้เราเนี่ยเด้อเธอเธอเห็นเราดูดีได้เธอรับรองเธอเป็นหมอที่เก่งที่สุดในจักรวาลเลย นอย่านุ สำนี่ล่ะพอกันเด้อ